ยินดีที่ได้รู้จักนะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยเหลือไว้
ขอบคุณครับ
อะไรนะ
ขอบคุณครับ
จริงๆเหรอ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ใจตลอดบอกพี่ มันไม่ ยิ้ม ปล่อยสินะคุณดี พี่ไม่มา มันไม่รักแล้วไม่มาโอ้วันตาเจ้าจะว่าหัวใจ
เนี่ย น้องรู้ท่าแท้ผู้ชายจะให้ยิ้ม
เฮ้ย
ยิ้มทำไม น้องไม่ใช่ดอกไม้ริมทางไม่นานนะ
ลำเยอะๆลูก
รักก็จางไม่มีทางน้องเชื่อเบื่อหู
แต่เธอนะ วันตา เอ่ย พี่ไม่เคยรักใคร เชิญควักใจดู
เชื่อตรงไหน ควักใจแล้วใครจะรู้
ฉันผ่านใจดู
ไม่ผ่าไม่ดูรู้ทันก็พอ
ทำยังไง น้องจึงเชื่อใจตัวพี่
ถ้าจะรักก็ต้องมีที่แน่ๆปล่อยแม่มาขอ
โอเคพรุ่งนี้ปีใหม่แล้วแต่งงานกันเล
จริงเหรอ
ย
วันพรุ่งนี้เลย ลำยังไงลูก เอาหมุนตัวนิดนึง นี่ครับหมุนรอบ นางเอกแล้วครับท่านผู้ชม เชอะ ลำเยอะๆลูกเชอะ
เชื่อเธอนะ ขวัญตาเอ๋ย
ทำไมนะ
พี่ไม่เคยรักใครเชิญควักใจดู
จะให้เชื่อตรงไหน ควักใจแล้วใครจะรู้
ฉันผ่านใจดู
ไม่ผ่าไม่ดูรู้ทันก็พอ
จะทำยังไง น้องจึงเชื่อใจตัวพี่
ถ้าจะรักก็ต้องมีที่แน่ๆปล่อยแม่มาขอ
โอเค พรุ่งนี้ไปมันและแต่งงานกันเล
หอมหน่อยหอมหน่อย
ย
นี่นะท่านผู้ชมครับ สงสัยว่า แม่ใหญ่กับคุณลุงกุ้งต้องเตรียมสตังค์ไว้เยอะๆ
ทวีปเตรียมไปสู่ขอเลย